สวัสดีครับ ผมคุณตัน ภาสกรนทีนะครับ ซี อี โอ ICHITAN กรุ๊ปมหาชนครับ จริงๆแล้วผมทำธุรกิจเครื่องดื่มหรือร้านอาหารมามา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับ แล้วก็จริงแล้วขายธุรกิจไปเมื่อประมาณสักสิบปีก่อนนะครับ แล้วก็วันหนึ่งผมก็รู้สึกว่าจริงๆผมอยากไปทำธุรกิจ real estate แล้วพอดีมีที่ดินไว้ วันหนึ่งก็มีพนักงานมามาหาผมกลุ่มหนึ่งก็ชวนผมมาทำธุรกิจอีก โดยส่วนตัวแล้วจริงๆแล้วก็ก็ไม่ได้เทียบกับคุณรวยก็ยังยัง ห่างไกลนะครับ แต่สำหรับตัวเองก็ก็มีความรู้สึกชีวิตของตัวเองพอใจแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเป็นคนใช้ชีวิตแบบพอเพียง ก็เลยทำให้เราพอมีมีตังค์มากนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดคือเราเราพอใจแล้วจริงแล้วเราไม่ค่อยอยากจะทำแล้ว แต่แต่คำว่าโอกาสเนี่ยเคยเราเคยได้รับจากคนอื่น ผมเคยได้รับผมถึงรู้คุณค่าในการให้นะครับ เราทุกคนน่ะก็เหมือนกันเราเคยเป็นลูกหลานของบรรพบุรุษเราเคยเป็น ลูกศิษย์ของอาจารย์ เราเป็นเคยเป็นลูกน้องของคนอื่นนะครับ แล้ววันหนึ่งเราก็มาเป็น เรียกว่าอะไรเราเป็นบรรพบุรุษของรุ่นหลังลูกหลาน หรือว่าเป็นพ่อแม่ของลูก เราเป็นอาจารย์ของลูกศิษย์เราเป็นหัวหน้าของคนอื่น จริงๆเเรามีหน้าที่นะครับ เราเคยได้ได้รับสิ่งที่ดีๆ จาก รุ่นคนอื่น แล้วเราก็มีหน้าที่มอบสิ่งที่ดีๆ ให้กับรุ่นต่อรุ่นไปไปเรื่อยๆจะได้ทำให้ทำให้สังคมที่ดีขึ้น การทำธุรกิจครั้งนี้ผมถึงเขียนไว้ที่หน้าบริษัทว่าเป็นธุรกิจเพื่อภารกิจว่าจริงๆแล้ว ถ้าทำธุรกิจเพื่อ กำไรอย่างเดียวสำหรับผมมันไม่ค่อยมีมีความตื่นเต้นแล้วนะครับเพราะเพราะผมก็พอมีมีใช้แล้ว แต่ก็เลยอยากจะทำคิดว่าธุรกิจของเราเป็นสิ่งธุรกิจที่ดี แล้วก็สามารถสร้างนอกจากรายได้ให้กับบริษัทให้กับตัวเองแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับ พนักงานคู่ค้า แล้วก็คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเราแม้บริษัท ICHITAN กรุ๊ปเนี่ยถึงมีพนักงานถือหุ้นทั้งหมด สิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนผมเองก็ก็ถือหุ้นใหญ่แต่ครึ่งหนึ่งที่ผมถือหุ้นเนี่ย กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผม มอบให้กับมูลนิธิตันปานเพื่อทำเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเอ่อการศึกษา แล้วก็จริงๆแล้วตั้งใจว่าอายุหกสิบผมจะปลดเกษียณแล้ว นะครับก็ตั้งใจจะมอบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมถือหุ้นอยู่หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านหุ้นเนี่ยมอบให้กับมูลนิธิตามป่านเพื่อไปทำ เอ่อเกี่ยวกับ การศึกษาหรือว่าสิ่งแวดล้อมก็ถือว่าเป็นการส่งมอบคืน นะหรือใช้หนี้คืนจากสิ่งที่เราเคยได้ใช้หรือเราได้รับจากคนอื่น
อยากจะเป็นจะมุ่งไป ไปคว้าดาวดวงใหญ่ จะดึงลงมา ถึงแม้จะลงก็คิดจะคลานเหงื่อจะซ่านกระเซ็น คิดจะมีเบนซ์จะคว้าให้ได้ดังหวัง
สำหรับธุรกิจนี่ถ้าเทียบใหญ่เนี่ยผมว่าทำเล็กนิดเดียวแต่ถ้าเทียบจำนวนเนี่ยผมทำมาเยอะมากนะครับถึงกับผมเคยเคยเมื่อสามสิบปีก่อนผมทำธุรกิจแรกเนี่ยขายหนังสือพิมพ์ด้วยซ้ำไปแล้วผมก็ขายร้านกาแฟร้านอาหารแล้วผมก็ทำหลายธุรกิจ Photo Fast ทำ real estate เอ่อเล็กๆน้อยๆเคยทำเยอะมากรวมๆก็มาทำร้าน wedding ทำร้านอาหารหลายอย่างผมค้นพบว่า ธุรกิจที่น่าสนใจสำหรับประเทศไทยนะครับเปิดถั่วเฉลี่ยแล้วมีแต่ร้อนกับร้อนมากนะครับอย่างนั้นคือโอกาสในการบริโภคเนี่ย น้ำดื่มหรือเครื่องดื่มเนี่ยมีมีค่อนข้างมากมันมีโอกาสในการทำธุรกิจนี้เมื่อเทียบกับประเทศหนาวเนี่ยเราจะมีความได้เปรียบอีกอันหนึ่งเคยถามว่าทำไมถึงสนใจเรื่องของของเครื่องดื่มหรือโดยเฉพาะชาเขียวเนี่ยเคยชานี้มนุษย์ดื่มดื่มมาแล้วประมาณ สี่ห้าพันปีชาเป็นเครื่องดื่มอีกชนิดหนึ่งตราบใดที่มนุษย์ยังต้องการดื่มน้ำอยู่ผมเชื่อแล้วว่าชากาแฟเนี่ยจะเป็นเครื่องดื่มคู่กับมนุษย์ตลอดไปงั้นประเทศที่ร้อนเนี่ยอากาศร้อนแล้วเมืองไทยก็อาหารอาหารก็เผ็ดๆด้วยนะครับแล้วโอกาสในการดื่มน้ำมีเยอะอย่างเมืองไทยเวลาเรากินข้าวเราต้องมีเครื่องดื่มนะครับถ้าเราไปไต้หวันเราไปญี่ปุ่นนะครับเขากินข้าวเขาไม่มีน้ำดื่มนะครับเขาเขาไม่มีประเพณีหรือว่าเอ่อ หรือว่าพฤติกรรมในการกินข้าวต้องกินน้ำถ้วยหนึ่งเขาก็กินข้าวก็กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวก็กินก๋วยเตี๋ยวนะครับเขาไม่มีเครื่องดื่มของเรานี่ไม่ว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวซึ่งก็มีน้ำเต็มชามอยู่แล้วเรายังต้องกินเครื่องดื่มเนื่องจากว่าอากาศเราร้อนแล้วก็อาหารเราเผ็ดงั้นเป็นธุรกิจที่ผมเชื่อว่าเป็นธุรกิจที่มีประโยชน์ด้วยแล้วก็มีอนาคตที่แบบไปไกลมากครับ จริงๆเวลาทำชาเขียวทุกอย่างในชีวิตของเราเนี่ยในรอบตัวเราเคยแรงบันดาลใจสมัยก่อนทำชาเขียวอย่างเงี้ยผมไปเห็นใน ในตู้ของญี่ปุ่นที่มันมีเต็มไปด้วยชาเขียวอันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจในการที่ผมคิดว่าธุรกิจชาเขียวน่าจะน่าจะเป็นเป็นธุรกิจที่ดีเพราะว่า สมัยก่อนตอนที่ผมทำครั้งแรกมันสิบ สิบกว่าปีก่อนที่ญี่ปุ่นมีมาแล้วสามสิบปีงั้นผมถึงมีความเชื่อแบบนี้ เหมือนกันเลยการแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจ ICHITAN เพื่อเรียกว่าธุรกิจเพื่อภารกิจก็มาจาก วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็คือก็เห็นว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเป็นนักธุรกิจของอเมริกาที่แบบมอบเรียกว่ามอบเงินของตัวเอง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปให้กับมูลนิธิของบิลเกตถึงแล้วผมก็ยังจ่ายไม่ถึงแล้วผมแค่มอบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออีก อายุหกสิบจะมอบแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของหุ้นที่ผมถืออยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอง ซึ่งมันมันมันก็เป็นเป็นสิ่งที่ทำให้เรา รู้สึกมีกำลังใจและก็กล้าที่จะทำ อะไรก็ที่เราไม่เคยคิดจะทำหรือว่าเราไม่กล้าทำ ผมว่ามีหลายคนทำธุรกิจหลายบริษัทก็มีธุรกิจเครื่องดื่มหลายประเทศก็มีธุรกิจข้ามชาติเยอะๆมากมายเราจะสังเกตว่าสิ่งที่ ICHITAN ทำอยู่ทุกวันนี้อ่ะสิ่งที่เราได้เปรียบหรือแตกต่างจากคนอื่นคือเรามีธุรกิจเดียวอันนี้สิ่งที่ผมค้นพบเดี๋ยวว่า ในตลอดทำทำธุรกิจหรือทำงานมาตลอดชีวิตคือเราไม่จำเป็นต้องทำหลายอย่างถ้าเราตั้งใจทำอย่างเดียว แล้วมุ่งมั่นทุ่มเทธุรกิจอย่างเดียวเราก็สามารถประสบความสำเร็จสูงสุด งั้น จุดเด่นของ ICHITAN ก็คือเราธุรกิจเนี่ยทั้งบริษัทพนักงานเราทุกคนเนี่ยมีหนึ่งธุรกิจเคย อีกหนึ่งโรงงานก็คือ ICHITAN เราก็จะทำตรงนี้ให้มันประสบความสำเร็จสูงสุดแล้วก็ค่อยขยายไปทำประเทศที่สอง ทำทีละประเทศทำทีละบริษัทไม่ใช่ทำหลายธุรกิจมีทุกอย่างมีเป็นร้อยๆธุรกิจแต่เราธุรกิจ นอกจากที่เขาพูดถึงว่าเอ่อ สี่ พี นะครับคนที่เรียน Marketing ก็จะเข้าใจเรื่อง สี่ พี จริงๆผมเติม P อีกตัวหนึ่งเข้าไปก็คือคน people ผมว่าธุรกิจเนี่ยจะประสบความสำเร็จในในยุคปัจจุบันนะครับการแข่งขันสูงโลกหมุนเร็วขึ้นโลกโลกเล็กลงเนี่ยผมว่าเวลาหรือเอาเอาใจใส่เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญงั้นผมผมว่าธุรกิจของเราประสบความสำเร็จคือคือเรามีคนที่มีความมุ่งมั่นทุกคนมีความเป็นเจ้าของ พนักงานเรามีถือหุ้นทั้งหมด สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพนักงานเราเกือบทุกคนแม้กระทั่งแม่บ้านก็มีมีหุ้นด้วยอย่างเงี้ยทุกคนจะทำเสมือนเป็นของตัวเองอันนี้เป็นจุดเด่นของ ICHITAN ครับ พนักงานรวมทั้งออฟฟิศและโรงงานบวกทั้งพนักงานที่เป็น outsource นะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยคนนิดหน่อยครับ น้อยมากเมื่อเทียบกับยอดขายเราอยู่ที่ประมาณ หกเจ็ด พันล้าน ธุรกิจของเราเนี่ยถ้าถ้านับ โรงงาน ICHITAN นี้ถือว่าเป็นโรงงานที่เทคโนโลยีดีที่สุดของโลกแล้วก็เป็นโรงงาน เดียวในประเทศไทยนับวันนี้นะครับที่เป็น automatic เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไปเที่ยวโรงงาน ICHITAN นะครับจะเห็นว่าที่โรงงานในกำลังผลิตนี่ automatic เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามองเข้าไปแทบจะไม่เห็นคนเลยเนี่ยคนก็จะมีอยู่ที่ อาร์ แอนด์ ดี กับ คิว เอ ตรวจสอบคุณภาพแล้วก็มีฝ่าย marketing บัญชีงั้นการดูแลมันก็จะเมื่อคนน้อยมันก็จะดูแลอย่างใกล้ชิดเหมือนครอบครัวเหมือนพี่น้องดูแล ถึงสามารถที่จะให้ความกันเองนั่งคุยกินข้าวไปเที่ยวด้วยกันก็ได้เพราะจำนวนคนมันน้อยมันนำออฟฟิศมีอยู่แปดเก้าสิบคนเราสามารถที่จะไปเที่ยวด้วยกันได้โรงงานเขาก็สามารถร้อยกว่าคนเขาก็สามารถไปเที่ยวด้วยกันได้เพราะฉะนั้นคือในออฟฟิศของเราจะรู้สึกบริษัทเราจะรู้สึกเหมือนเหมือนเพื่อนมากกว่าครับเพราะไม่ได้เหมือนองค์กรใหญ่ๆทุกอย่างต้องยึด เค พี ไอ ยึดหลักการยึดระบบซึ่งมันเยอะมากบางคนหัวหน้ากับเจ้านายแทบจะไม่เจอกันนะครับอันนี้ของเราก็เจอกันทุกวัน พูดถึง เอ อี ซี ผมว่าบางคนอาจจะมองเห็นโอกาสนะครับจริงๆแล้วมันเป็นโอกาสที่ซ่อน วิกฤตอยู่ข้างในด้วยตลาดใหญ่ขึ้นแต่คู่แข่งมากขึ้นถ้าใครปรับตัวไม่ได้ก็คงลำบากเราจะลงทุนทีละประเทศตั้งใจทำทีละประเทศให้ประสบความสำเร็จงั้นจากนี้ไปก็คืออินโดนีเซียห้าปีเราเป้าหมายหมื่นล้านงั้นทุกคนก็ต้องไปโฟกัสที่อินโดนีเซียส่วนเมืองไทยอีกสองปีข้างหน้าหมื่นล้านซึ่งก็ไม่น่าจะยากเพราะเราก็ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดพัน แล้วตำรากับชีวิตจริงบางทีแตกต่างกันนะครับนอกโรงเรียนมันจะมีชีวิตจริงที่เราคาดไม่ถึงที่นอกตำราคนที่ทำเนี่ยก็มีนอกตำราอีกตั้งเยอะๆมากมายที่เราไม่ไม่ไม่เคยเจอไม่เคยอ่านเจอในในห้องห้องเรียนนะครับ